กินให้ไหน มันจะคนละกระสอบ
บีบแข้งบีบขา กินยานี่มันมีผลอันทั้งไตทั้งตับอยู่แล้ว ยาสมุนไพรแต่มันมาจากธรรมชาติ ไม่มีผลข้างเคียง ไม่มีสารเคมี
เออ ทำไมไม่รู้
กินยาหลายมันก็นั่นแล้ว
ให้หัวเข่านะ เอาขา
นวดเอาเข่าให้แล้ว
ต้องติดตั้งหัวเข่าให้
ตั้งบีบนะ เรามีแฮง บีบไปเรื่อย นางสิอธิษฐานให้นะ ข้าแต่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด ผู้ทรงเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐ ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะเมตตารักษาอาการเจ็บปวด อาการคันนี้ให้หายเป็นปกติ ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะช่วยให้อาการเจ็บป่วยเป็นโรคไตโรคตับนี้ให้มีสุขภาพที่ดี หายจากการเจ็บปวด การคันต่างๆ ในผิวหนังนี้ ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะเมตตา ขอพระองค์สรรเสริญ ขอพระคุณพระกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน บีบไปเรื่อยๆ นางบีบ
เนี่ย หักปลายตีนแล้วก็ยาเลย
เออ กดอันนั้นบีบให้ตามที่เราบอกอันนี้นะ
หักขึ้นหักลง
มันตี 4 กว่าแล้วเนี่ย ตี 5